คืนนี้แล้วนะครับ <laughs> พูดแล้วก็ ใจมันก็ตุ้มตุ้มต่อมต่อมยังไงชอบกลก็ไม่รู้นะฮะปกติธรรมดาเวลาพลพรรคปีศาจแดงเข้าชิงชนะเลิศฟุตบอลถ้วยเนี่ย ผมไม่ค่อยจะเกิดอาการอะไรแบบนี้เลย มันเหมือนเกมเนี่ยวันนี้นะฮะมันเหมือนเกมที่ชี้เป็นชี้ตาย นะฮะเป็นแบบศึกวันหม้อข้าวแตกเลยคือพูดง่ายว่า ถ้า ตีไม่ชนะ นัดชิงชนะเลิศนะครับ สุดท้าย มันจะเป็นฤดูกาลที่ต้องบอกว่าย่ำแย่บัดซบ น่ารันทดหดหู่ ห่วยแตกที่สุด นะครับ ครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยทีเดียวโอ้โหแล้วทฤษฎีนี้แม่งมากันเต็มเลย นะทฤษฎีสมคบคิด ทฤษฎีแรกเลยคือทฤษฎีสัตว์ปีกแชมป์พรีเมียร์ลีกคือหงส์แดงแชมป์ลีกคัพคือเจ้านกสาลิกาดง ล่าสุด แชมป์ เอฟ เอ คัพคือ The Eagles หรือนกอินทรี เท่านั้นไม่พอ นะฮะขนาดแชมป์แชมเปี้ยนชิพอย่างลีดส์ยูไนเต็ด ยังถูกลากมาด้วยแล้วก็บอกว่าลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยคือยูงทอง นะฮะเป็นนกยูงโอ้โหสัตว์ปีกหมดเลย แล้วค่ำคืนนี้ แมนยูกูมีปีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยสงสัยต้องใส่วิสเปอร์ มาเอ้ย น้องไก่ เป็นสัตว์ปีก โอ้โห หลอนอีกหลอนยังยังหลอนไม่พอ ทฤษฎีไม่ได้แชมป์มานานก็มา นิวคาสเซิลยูไนเต็ดไม่ได้แชมป์อะไรในประเทศเนี่ยเจ็ดสิบปี ก็มาได้แชมป์ในฤดูกาลนี้คริสตัลพาเลซครับตั้งแต่ก่อตั้งสโมสร ไม่เคยสัมผัสความสำเร็จใดๆเลย ที่เป็นระดับเมเจอร์เนี่ยเมื่อวันเสาร์ แชมป์ เอฟ เอ คัพคือครั้งแรกในพงศาวดารลูกหนังแล้วก็ในประวัติศาสตร์นะครับที่คริสตัลพาเลซคว้าแชมป์ได้สำเร็จไปที่อิตาลีโบโลญญาก็ไม่เคยได้แชมป์อะไรมาห้าสิบกว่าปี เขาก็ได้แชมป์บอลถ้วยโคปป้าอิตาเลียส่วนแมนยูฤดูกาลที่แล้วเพิ่งได้แชมป์มาหมาดๆนี่เอง ผิดกับ น้องไก่ ท็อตแนมฮอสเปอร์ ไม่ได้แชมป์อะไรเลยเนี่ยนะครับมาตั้งแต่ปี สองพันแปด พูดง่ายว่าห่างเหินแชมป์มานานแสนนาน บางคน บางคนอยากจะแซวอยากจะแซะแล้วไม่รู้เรื่องไม่ศึกษาประวัติบอกโอ้ยสเปอร์น่าจะได้แชมป์ครั้งแรกก็คืนนี้แหละแชมป์ยูโรปาลีกไอ้เหี้ยสเปอร์แม่งเคยได้แชมป์มากกว่าแมนยูอีกไอ้สัตว์นะครับสเปอร์นี่คว้าแชมป์ยูโรปาลีกหรือในชื่อเดิมว่ายูฟ่าคัพเนี่ยสองสมัยนะครับปีหนึ่งเก้าเจ็ดสองกับ หนึ่งเก้าแปดสี่ ยังฮะยังไม่จบ นะ แมนยูไม่ชนะสเปอร์เลยฤดูกาลนี้เจอกันมาแล้วสามนัดแพ้แม่งทั้งสามนัด มิหนำครับ ตั้งแต่แอนโปเซโคกลูเข้ามาคุมทีมตาไก่เนี่ย ยังไม่เคยทำให้สเปอร์เนี่ยพลาดท่าปราชัยให้กับปีศาจแดงเลย ถึงตอนนี้แมนยูไม่มีปัญญาเอาชนะท็อตแนมฮอสเปอร์หกเกมติดต่อกัน แล้วหกเกมติดต่อกันเนี่ยแพ้ไปสี่ เสมอได้แค่สอง แมนยูชนะครั้งสุดท้ายนู่นเลยฮะโอ้โหเหี้ยปีสองพันยี่สิบสองนู่นแล้วนะแอนช์เนี่ยนะครับ คุมทีมไหนมักจะได้แชมป์ในฤดูกาลที่สอง ที่ตัวเองคุมทีมตั้งแต่อยู่กับบริสเบน อยู่กับโยโกฮาม่ามารินอสนะครับแล้วก็อยู่กับกลาสโกเซลติก ไม่พ้นฤดูกาลที่สองจะต้องได้แชมป์ แล้วฤดูกาลนี้ นะแกคุมสเปอร์ครบสองฤดูกาลพอดี โอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้น นะ อะไรมันจะกลัวแมนยูได้แชมป์ถ้วยเล็กๆนะ ถ้วยน้ำจิ้ม ถ้วยน้ำพริก อะไรมันจะกลัวอะไรขนาดนั้น เอ้ย ไม่ต้องกลัวหรอกแมนยูอะนะฮะมันลุ่มๆดอนๆกระท่อนกระแท่นมาตลอดนะครับพูดถึงความพร้อมของทั้งสองทีม แหมเมื่อวานนี้มีภาพนะครับ เจมส์แมดิสันเดินทางไปที่บินเบาพร้อมกับ พลพรรคคลับไก่ด้วย ตามข่าวนี้บอกว่าเจ็บลงเล่นไม่ได้แน่ๆ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีการสับขาหลอกหรือเปล่าเดี๋ยวก็ต้องรอดูนะครับ นะนอกนั้นนอกจากเจมส์แมดิสันที่มีข่าวว่าบาดเจ็บอีกคนหนึ่งที่ลงเล่นไม่ได้แน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเดยันคูลูเซฟสกี้ ซึ่งเล่นได้ทั้งกองหน้ากึ่งปีกขวาแล้วก็เล่นได้ทั้งตำแหน่งหมายเลขสิบ ก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่ฟอร์มการเล่น สม่ำเสมอคงเส้นคงวา ไม่มีคูลูสักคนหนึ่งเนี่ยก็ต้องบอกว่าเกมรับของแมนยูก็ น่าจะเบาลงไปได้นะครับขาดไปสองคนนี้ และยังมีอีกหนึ่งคนคือลูคัสเบิร์กวาล มิดฟิลด์พลังไดนาโมเลยนะครับฤดูกาลนี้ก็เล่นงานปีศาจแดงมาแล้วในศึกลีกคัพ หรือคาราบาวคัพนี่แหละ ที่สเปอร์เขี่ยแมนยูตกรอบทีมตาไก่นะครับจะไม่มีผู้เล่นสามคนนี้แน่ๆเดาใจนะแอนช์นะครับน่าจะจัดชุดที่ดีที่สุด เพราะว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย หมกเบ็ดไว้เลย ส่งตัวสำรองลงแบบยกชุดผู้รักษาประตูก็น่าจะเป็นวิคาริโอนะครับเฝ้าเสา แผงหลังสี่คนนะครับ แบ็คขวาก็น่าจะเป็นเปโดโปรโลแบ็คซ้ายก็น่าจะเป็นเดสซินี่อูโดกี้ คู่เซนเตอร์แบ็คนะครับคริสเตียนโรเมโรจับคู่กับมิกกี้ฟานเดอร์เฟนกลางสามตัวน่าจะมีปาปซา มีโรดิโก้ เบนตานเคอร์ และอีกคนนึงเนี่ย อาจจะเป็นวิลสันโอเดอร์แบร์เป็นตัวรุกนะครับส่วนสามกองหน้า ทางขวา โอ้ไอจอห์นสันของน้าแมวเขานะไอจอห์นสันมาริกันไอจอห์นสันมาริกันนิโกรอาตามเพลง ทางซ้ายก็ได้ซงฮึงมินอุ๊ย ล่าสุดมีข่าวนี่เห็นขึ้น ไอ จี อะไรนะ อะไรนะเอาไปทั่วไม่ใช่ไอ้นั่นอีกคนนึงโอ้ <laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วนะอะไรมั่วไปทั่วอะไรเนี่ยเมื่อวานเห็นฮือฮาอยู่อะ <laughs> เห็นมีอะไรหน้าหน้าหอยนางรม คนละตัวนะอันนี้ซนฮึงมิน นะมีข่าวเฉาที่เกาหลีเหมือนกัน แล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าน่าจะเป็นโดมินิกโซลันกี้นี่คือสิบเอ็ดขุนพล พญาโต้งที่ผมคาดว่านาแอนช์แกจะจัดมาประชันกับปีศาจแดงในค่ำคืนวันนี้ที่ซานมาเมสนะครับ ส่วนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรูเบนอโมริมจัดทีมได้หลากหลายนะครับเพราะว่า ก่อนเกมเนี่ยมีข่าวดีเลนี่โยโร หายเจ็บกลับมา เช่นเดียวกับ ดิโอโกดาโล <laughs> เท่านั้นไม่พอ จันดูฮะหายไปนาน จันดูโจชัวเซิร์กซี่ก็กลับมา แต่คาดว่าผมก็ดูแล้วนะ อย่างจันดู นะครับอย่างดาโลเนี่ยมันหายไปหลายเกม ครั้นจะกลับมาแล้วยึดตำแหน่งตัวจริงเลยเนี่ยมันก็ดูกะอะไรอยู่คิดว่าสองคนนี้ยังไม่น่าจะได้ลงตัวจริงส่วนโยโร่เนี่ยก็เพิ่งขาดไปเมื่อเมื่อเมื่อสองสัปดาห์ก่อนนี้เองก็คงจะ ไม่มีปัญหาอะไรถ้าพร้อมสมบูรณ์ฟิต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะกลับมาลงตัวจริงได้ ผู้รักษาประตูนะฮะ องเดรโอนาน่าเคยเข้าชิงบอลยุโรปมาสองครั้ง ย้อนกลับไปปี สองพันสิบเจ็ด ก็เจอกับแมนยูเนี่ยแหละตอนนั้นเฝ้าเสาให้กับอาแจ็คอัมสเตอร์ดัม แพ้แมนยูไปสองลูก แล้วก็เมื่อสองปีก่อนนะครับเข้าชิงถ้วยใหญ่อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับอินเตอร์มิลาน ก็พลาดท่าให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้อุ้ย ชิงสองครั้งทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์เนี่ย ได้แชมป์ทั้งสองครั้งเลยเนี่ยอันนี้ก็คิดเอาโอนาน่าเฝ้าเสานะครับเซนเตอร์แบ็กสามตัวแน่ๆเลยคือพี่หัวแตงโมคนสู้ชีวิตแฮร์รี่แม็กควายนะครับยืนเป็น ปราการหลังตัวกลาง ส่วนอีก สองข้างที่จะขนาบตัวแกเนี่ย นะข้างหนึ่งก็น่าจะเป็นเลนี่โยโรหายเจ็บกลับมาก็น่าจะกลับมาลงเล่นเลยเพราะว่าฟอร์มกำลังดี ส่วนอีกข้างหนึ่งเนี่ยนะครับ น่าจะเป็นข้างซ้าย เชียร์ให้เอา ลุคชอลงแล้วกันเพราะว่า นิ่งมีประสบการณ์นะครับแล้วก็ มันมันดูน่าไว้ใจกว่าวิกตอร์ลินเดเลิฟอะ ถ้าเอาไอ้เลิฟลงนี่ก็เด็กผีก็ หายใจไม่ทั่วท้องอีกนะครับไม่รู้ว่าจะจะพลาดอีกเมื่อไหร่ไม่รู้จะถอยไปถึงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะ วิงแบ็กสองข้างนะครับดาโลยังไม่น่าจะได้ลงตัวจริงทางขวาน่าจะเป็น นุสแซมัสราวีแล้วก็ทางซ้ายเป็นดอกูแพทริกดอกู ขวัญใจเด็กผีคนใหม่ลงเล่นทุกนัด มีเรื่องให้ชื่นชมแม่งทุกนัดมิดฟิลด์ตัวกลางสองคนนะครับคาดว่าน่าจะเน้นเกมรัดกุมเกม แน่นไว้ก่อนก็น่าจะเป็นกาเซมิโร่กับ มานูเอลอูกาเลยขยับขึ้นไปครับมิดฟิลด์ตัวรุก ที่แน่ๆหนึ่งคนได้ลงแน่ๆเป็นเบอร์สิบ ก็คือกัปตันทีมครับอิตาหนวดบรูโน่แฟร์นันส์ ส่วนอีกหนึ่งคนเนี่ยโอ้โหมันมีตัวเลือกเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นอเลฮานโดกานาโชนะครับไม่ว่าจะเป็นอามัดดิยาโลหรือแม้แต่เมสันเมาส์ถ้าให้ผมเดาใจ รูเบนอาโมริมนะครับ คิดว่า เขาจะให้กานาโชลงก่อนแล้วกัน กานาโชกับบรูโน่ แล้วบนมานั่งสำรองจะมีอามัดดิยาโลจะมีเมสันเมาส์อยู่ จะมีอาจารย์ดูโจชัวเซอร์ซี่อยู่ หน้าเป้า ก็คงต้องเอากรวยจราจรวางไว้ก่อน นะวางไว้ก่อนมันเก็บบอลไม่ได้มันพักบอลไม่เป็นมันวิ่งช่องไม่เจอ หาตำแหน่งมั่วซั่วไปหมด ให้มันวิ่งลงไป กระทุ้ง กองหลังกระเปอ สักประมาณครึ่งหนึ่ง อาการไม่ดีค่อยเอาออก <laughs> นะจริงๆอ่ะ เสียดาย จริงๆวัดแม่งเลยเอาอาจารย์ดูลงตัวจริงแม่งเลยหมดเรื่องหมดราว นะครับ แมนยูเป็นทีมที่เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ แม้แต่ในระหว่างเกมนะครับอาจจะเล่นดีอยู่สักสิบห้านาที พอผ่านไปสิบห้านาทีอยู่ดีๆ แม่งแผ่วขึ้นมาซะอย่างนั้นดื้อๆในรอบ ลีกเฟสทั้งแมนยูทั้งสเปอร์ก็ผ่านเข้ารอบมาด้วยอันดับที่ใกล้เคียงกันนะครับแมนยูเข้ามาที่สามสเปอร์เข้ามาที่สี่ ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกก็อยู่ติดกันเลยแมนยูสิบหกสเปอร์สิบเจ็ด ผมพูดตรงๆเกมเนี้ย นะ ห้าสิบ ห้าสิบ เป็นเกมที่ ตึงเครียด พลาดไม่ได้ทั้งคู่อาจจะเกรงด้วยกันทั้งสองฝ่าย เพราะว่ามันเป็นเกมที่เดิมพันสูงมาก มันเดิมพันที่ความสำเร็จที่ รายได้แล้วก็ความล้มเหลวแบบสิ้นเชิงไปเลย นะครับ เพราะนั้นเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับจังหวะ ขึ้นอยู่กับการ ฉกฉวยความผิดพลาดของคู่แข่ง เกมรุกแมนยูมีปัญหาชัดเจนนะครับแต่ เวลาเล่นในยูโรปาลีก จะแตกต่างจากเล่นใน พรีเมียร์ลีก อย่างไรก็ตามอย่าลืมว่าไอ้ที่ผ่านมาของแมนยูในยูโรปาลีกเนี่ย ยิงกระจายเลยผ่านมาสิบสี่นัดเนี่ย ยิงไปร่วมๆเกือบเกือบสี่สิบประตูเฉลี่ยนัดหนึ่งเนี่ยแม่งยิง สอง สองประตูกว่าสองประตูกว่า แต่เกมนี้จะไม่ได้เจอคู่แข่ง จากยุโรป จะเป็นการเจอคู่แข่ง จาก ชาติเดียวกับตัวเองจากลีกเดียวกับตัวเอง เพราะฉะนั้น มันก็อาจจะแตกต่างมันก็จะอาจจะเปลี่ยนไปอีกรูปแบบหนึ่ง ขออนุญาตไม่ฟันธงนะครับ แต่อยากจะขอความกรุณาเด็กผีทุกหมู่เหล่าครับ ร่วมแรงร่วมใจ ส่งกำลังใจไปให้กับพลพรรคปีศาจแดงคืนนี้ครับตีสอง พลาดไม่ได้ ด้วยประการทั้งปวงครับ